สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก ในปี หกสามหกสี่ นะครับมนุษย์โลกเขาจะทำอะไรกันนะครับในยามเศรษฐกิจโลก ตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะ คือสิ่งนี้นะครับผมเคยพูดมาเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมนะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสจะเกิด global Great Depression นะเศรษฐกิจโลกตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดเนี่ย น่าจะมาในปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะที่ก็คือเทียบกับไทยก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะในช่วงสองปีนี้ผมว่าน่าจะเห็นสัญญาณว่าจะเกิด Global Great Depression นะซึ่งผมก็พูดไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะสองห้าหกสอง แล้วก็บอกทุกท่านนะครับนะเตรียมตัวด้วยแล้วกันนะระมัดระวังว่ามันอาจจะมาเร็วกว่านะที่คาดคิดว่าตอนนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ทางตะวันตกเองนะเขาก็จะมองว่า โอกาสเกิดเนี่ยเป็นปลายปีนะสองพันยี่สิบนะหรือว่าจะเป็นต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะคือปลายปีนี้นะครับสองห้าหกสามนะแล้วก็ข้ามไปปีสองห้าหกสี่นะแต่ว่าพอมาถึงปีนี้นะสองห้าหกสามเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์นะก็เริ่มส่ง อาการนะส่งสัญญาณอาการว่าจะเกิดเศรษฐกิจโลก หดตัวนะครับตามการคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ นะกองทุนการเงินระหว่างประเทศ แล้วก็ หดตัว เยอะพอสมควรนะครับ จากปลายปีที่แล้ว ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าจะขยาย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาปีนี้นะเดือน กุมภาพันธ์มีนาคมมาคาดการณ์ว่าติดลบ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะกลับมาอีกข้างหนึ่งนะเลยนะ คราวนี้เรามาดูนะครับว่า ในปี หกสามหกสี่ นะมนุษย์โลกจะทำอะไรกันนะในยามเศรษฐกิจโลกตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะซึ่งขณะนี้ผมมองว่าโอกาสเกิดอ่ะ มัน มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเราจะไปเห็นชัดๆเนี่ยนะจะตัดสินว่าเกิดเลยหรือเปล่าเนี่ยที่ปลายปีนี้นะสิ้นปีนี้ สิ้นไตรมาสที่สี่ของปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสามเราจะเห็นชัดเลยนะว่ามันเข้าสู่ เอ่อ Great Depression นะที่ทาง นักวิเคราะห์นะนักยุทธศาสตร์ในสหรัฐนะในตะวันตกเขาเรียกว่า เอ่อ Great Depression สองจุดศูนย์ นะเพราะมันเคยเกิด เอ่อ Great Depression หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปคาดการณ์ว่า ในปีนี้หกสามหกสี่นะมนุษย์โลกเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมอะไรนะเขาจะทำอะไรกัน ในยามที่เศรษฐกิจโลกตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ย เราต้องย้อนศึกษาประวัติศาสตร์ช่วง Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า กัน นั่นก็คือว่าเหตุการณ์ในสมัยนั้นนะครับประมาณ ช่วงปลายกันยายนนะตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็เรียกว่าเกิดร่วงล่มนะ เขาเรียกว่า market crash นะครับก็คือเศรษฐกิจ ไม่ใช่เศรษฐกิจตลาดหุ้นนะมันดิ่งดิ่งเหวลงมาเลยนะ ก็เกิดสภาวะที่ว่านักลงทุนแตกตื่นนะเทขายหุ้นเงินกระหน่ำนะ summer sale นะขายกันเละเทะไปหมดเลย แล้วก็ส่งผลให้ ภายใน เรียกว่าอาทิตย์เดียวเดือนเดียวเนี่ยนะครับนะผู้คนเนี่ยสูญเสียเงินสูญเสียทรัพย์สินนะบ้านรถยนต์เนี่ยเนี่ยเรียกว่าหายเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็เริ่มส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจนะเริ่มธุรกิจต่างๆ เจ๊งนะครับนะแล้วก็มีการปลดงาน lay off นะหรือว่าปิดกิจการนะเจ๊งไปเลยก็มีนะ อันนี้คือประวัติศาสตร์นะของ Great Depression ตอนเริ่มแรกเลยคือตลาดหุ้นเนี่ยมันเสียหายก่อนนะมันพังก่อน แล้วมันก็ดึงให้ตลาดการเงินนะภาคส่วนของสถาบันการเงินธนาคารเนี่ย ก็เรียกว่าต้องปิดตัวกันนะเป็นทิวแถวเลย ก็ผู้คนก็แห่ไปธนาคารถอนเงินนะไอ้แบงก์ก็ปิดปิดทำการนะผมจำไม่ได้แล้วว่าสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ยคือปิดเลยนะหยุดคนไปเบิกถอนเงินไม่ได้ จนกระทั่งนักวิเคราะห์นะในสหรัฐในตะวันตกในปัจจุบันนะก็เตือนนะนะว่า วิกฤตเศรษฐกิจรอบใหม่เนี่ยนะก็ต้องระวังเหมือนกันนะพวกธนาคารสถาบันการเงิน มันจะเกิด bank run นะ bank run ก็คือไอ้ปิดเนี่ยนะครับปิดหนีเนี่ยแหละนะธนาคารปิดหนีเพราะผู้คนจะแห่ไปถอนเงินนะ อันนี้คือประวัติศาสตร์นะครับแล้ว Great Depression มันลากยาวถึงประมาณสิบปี นะมันไปต่ำสุดประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ นี่แหละนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นจุดเริ่มต้นแต่มันเกิดตอนปลายปีนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็ยังไม่ต่ำสุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ยังไม่ต่ำสุดนะ อ่ามันน่าจะเข้ามาประมาณปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยหนักสุดเพราะว่าคนว่างงานเยอะแยะเลยนะที่เขาบอกว่าทำสถิติมามันตั้ง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ของคนสหรัฐในยุคนั้นนะว่างงาน นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประวัตินะของ Great Depression นะซึ่งมันก็จะซ้ำรอยแหละที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยนะถ้ามันเกิดปัญหา นะเศรษฐกิจหดตัวนะ ตอนนี้เอ่อ Federal Reserve ถึงพยายามนะต้องประคองตลาดทุนตลาดหุ้นนะไม่ให้ มันเกิดปัญหา Market Crash นะครับไม่งั้นจะย้อนรอย ไอ้ Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ทันทีเลย ตอนนี้เขาเลยพยายามพยุงเห็นไหมนะพยายามทำให้ ตลาดหุ้นมันขึ้นอีกนะท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ลักษณะนี้จะมองเห็นว่ามันเป็นการ decoupling กันนะระหว่างตลาดทุนตลาดหุ้นกับเศรษฐกิจที่แท้จริง เพราะเศรษฐกิจที่แท้จริงเราเห็นชัดเลยว่ามันมีการปิดตัวล็อกดาวน์นะปิดห้างสรรพสินค้าปิดเมืองปิดรัฐ แต่ว่าตลาดหุ้นยังดีอยู่ก็แล้ว decoupling นะมันไม่สัมพันธ์กันนั่นเอง คราวนี้ไอ้ต้นเหตุของการเกิด Great Depression เนี่ยมันมาจากเหตุการณ์ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะเขาเรียกว่ายุคนั้นเป็นยุคของความรุ่งเรืองนะเขาเรียกว่า Roaring Twenty นะเขาเรียกว่ายุคที่แบบโอ้โหผู้คนนี่ พูดง่ายว่าจิตใจมีความเบิกบานอยู่นะมีความสนุกสนานเต็มไปด้วยการ เสพนะเสพ บริโภคนะไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์นะครับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้แต่การกินเสพบันเทิงนะการเที่ยวเล่น นะผับบาร์นี่ก็รุ่งเรืองนะแล้วก็เรื่องของการกินใช้เที่ยวเล่น แล้วผู้คนก็เริ่มที่จะซื้อเครดิตนะก็คือใช้สินเชื่อนั่นเองนะในการจับจ่ายใช้สอยอะซื้อของต่างๆคนก็เริ่มมีหนี้สินนะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็ไล่มาจนถึงนู่นนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ก่อนที่จะเกิดไอ้ Great Depression เนี่ย ผู้คนก็มีหนี้สินเยอะแล้วก็เริ่มใช้สินเชื่อเครดิตเนี่ยในการลงทุนโดยเฉพาะมีคนไปเล่นหุ้นเยอะนะคนก็ไปแห่เล่นหุ้นเพราะว่าหุ้นมันทำกำไรทุกวัน ขึ้นทุกวันกำไรทุกวันคือซื้อวันนี้พรุ่งนี้ก็กำไรนะซื้อพรุ่งนี้วันมะรืนก็กำไรยังไงก็กำไรเขาบอกผู้คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น นักธุรกิจนะหรือว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเล่นหุ้นกันรวยก็นำนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือบ่อเกิด หรือเป็นเหตุนะของการเกิด Great Depression นะครับก็คือความลุ่มหลงความโลภนะความละโมบมันเอง นะแล้วก็การใช้สินเชื่อนะการกินเที่ยวเล่นความประมาทนะเราจะเรียกว่าความประมาทในชีวิตก็ได้นะ แล้วพอมันเกิด ตลาดหุ้นนะครับร่วงล่ม Market Crash ในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับอันนี้ก็มาเลยครับมาเป็น เรียกเป็นลูกโซ่เหมือนกันนะ เป็นลักษณะแบบก็เรียกว่า chain reaction เลยแบบยาลูกโซ่เลยนะครับธุรกิจก็ปิดกิจการเกิดเงินฝืดนะครับเพราะผู้คนนี่ ก็ ไม่มีรายได้นะครับสูญเสียทรัพย์สินอุปสงค์อุปสงค์นะครับนะ อุปสงค์ก็คือที่เราเรียกว่า aggregate demand น่ะอุปสงค์มวลรวมนั่นแหละก็หดตัวลงนะความต้องการบริโภคต่างๆก็หดตัวลงเพราะคนไม่มีกำลังซื้อนะมีหนี้สิน ก็อุปสงค์นะก็หดตัวลงนะจากผู้คนตกงานว่างงานนะครับปิดกิจการกันไม่มีรายได้ ก็จะมีคนถือป้ายกันตามท้องถนนนะครับนะของานทำนะของานให้พ่อหนูทำหน่อยนะ เพราะฉะนั้นก็ก็จะเกิดปัญหานะครับสภาวะเงินฝืดนะเงินฝืดเงินทองหายากนะเราก็ลองดูตอนช่วงนี้สินะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันหรือเปล่า ทรัพย์สินถูกยึดนะเช่นบ้านรถยนต์นะก็จะมีคนไร้บ้านนะเป็นโฮมเลสกันมากขึ้นบางคนนี่ต้องขนครอบครัวไปอยู่สวนสาธารณะนะ เรียกว่าตั้งหมู่บ้านมาเลียนแบบชื่อประธานาธิบดีนะครับฮูเบอร์ นะเพราะว่าตอนเกิดไอ้ Great Depression เกิดขึ้นในสมัยของประธานาธิบดีฮูเบอร์ เขาก็จะมีหมู่บ้านนะเลียนแบบชื่อนะเป็นหมู่บ้านคนจนนะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีคนที่พึ่งพาตนเองนะครับไม่ได้นะ มีมากมายนะครับคือผู้คนน่ะ คิดดูสิ ถูกเลย์ออฟปลดออกจากงานว่างงานไม่มีงานทำนะหนี้สิน ก็ไม่ไม่ต้องพูดถึงแหละไม่มีปัญญาจ่ายก็ถูกยึดบ้านยึดรถต้องพาครอบครัวไปอยู่สวนสาธารณะเนี่ย แล้วจะกินใช้ยังไงครับมันก็ไม่มีกินไม่มีใช้พึ่งพาตนเองไม่ได้ก็ต้องไปอาศัยการแจกอาหารโรงทาน นะ ก็เราก็เห็นนะนะคนเข้าคิวนะเข้าแถวกันเต็มไปหมด ซึ่งก็มีประติมากรรมไว้เหมือนกันนะที่ทางสหรัฐนะเพื่อเตือนสติเขาบอกว่า Great Depression เป็นเหตุการณ์ที่ต้องลงไว้ในวิชาเรียนนะประวัติศาสตร์ของสหรัฐเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับมาดูในช่วง ยุค ปี สองพัน เป็นต้นมาเราก็จะเห็นว่าก็คนอเมริกันก็ใช้ ระบบสินเชื่อหนี้สินแบบนี้นะครับคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับยุคไอ้ Roaring Twenty แล้วก็มีการกินใช้บริโภคนะสร้างหนี้สินแล้วก็เข้าไปเล่นในตลาดทุนตลาดหุ้นนะ มันก็คล้ายๆกันนะนะหรือเราจะบอกว่าผู้คนที่เกิดยุคนี้ไม่ได้เกิดในยุคของ Great Depression ก็ได้นะผู้คนที่เกิดในยุค Great Depression ก็ได้ล้มหายตายจากไปแล้ว พอต้องเป็นคนอายุประมาณร้อยปีขึ้นไปแล้วนะครับถ้าอายุ แปดสิบ เก้าสิบ ก็จะยังเด็กอยู่นะบางทีก็จำไม่ได้เพราะว่า Great Depression มันเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะมันถ้า เก้าสิบ บวกกับสิบ ก็อายุร้อยปีอ่ะต้องคนอายุร้อยปีขึ้นไปถ้าอายุแค่เก้าสิบต้นๆเก้าสิบห้าอายุ สี่ห้า ขวบก็จำอะไรไม่ได้นะก็อาจจะฟังจากพ่อแม่เล่ามาเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่า ถ้าเทียบกันในประวัติศาสตร์กับเหตุการณ์ปัจจุบันมันก็มีเค้าลางอยู่นะไม่ใช่ไม่มีเค้าลางเพราะเราเห็นภาวะเศรษฐกิจฝืดแล้วนะเราเห็นภาวะของคนหนี้สินเยอะ การใช้สินเชื่อเครดิตนะที่โอกาสที่จะจะจ่ายคืนไม่ได้มีอยู่เหมือนกันนะ สิ่งที่ผมถึงบอกไงว่าต้องติดตามดูนะเป็นไตรมาสเลยนะอย่างสิ้นไตรมาสสองตัวเลข การว่างงาน ในสหรัฐในทั่วโลกและในไทยเป็นยังไงบ้างไตรมาสที่สามเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วจึงไตรมาสที่สี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะว่าตัวเลขนะต่างๆหนี้สินต่างๆนะเพิ่มมากน้อยแค่ไหนแล้วความสามารถในการจ่ายชำระมีมากน้อยแค่ไหน และอุปสงค์นะมวลรวมนะ aggregate demand เนี่ยมันหดลดหายไปแบบถาวร จริงไหมหรือมันเป็นเพียงแค่ชั่วคราวนะซึ่งตอนนี้ผมมองว่าโอกาสเกิด Great Depression เนี่ยมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะแต่ว่าเราต้องติดตามดูข้อมูลในทุกไตรมาสปลายปีเนี่ยจะยืนยันได้ว่ามีโอกาสเกิดมากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะก็ดูภายในสิ้นปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ เอาละครับ วิกฤต นะครับเอ่อ Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า มันก็นำซึ่งความเครียด นะความเครียด ที่สะสมในสังคมนะเวลาสังคม มันมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะเรื่องการเงินเรื่องปากท้องเนี่ยมันก็เกิดความเครียดขึ้นนะเกิดความเครียดขึ้นในสังคม ก็เกิดความวุ่นวายเป็นครั้งคราวนะก็มีผู้คนประชาชนที่เดือดร้อนนะออกมาชุมนุมประท้วงตามท้องถนน ออกมาแสดงพลังเรียกร้องนะครับเริ่มเกิดมีสหภาพแรงงานนะเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆเรียกร้องค่าแรงที่เป็นธรรมนะ ก็มีการประท้วงปะปายมีการจลาจลนะมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่รัฐนะตำรวจ ทหารก็มีนะครับนะเพราะว่า มีการใช้ความรุนแรงนะออกมาชุมนุมประท้วง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันคือปัญหาที่จะตามมาจากวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะเพราะว่าเรื่องปากท้องมันก็หิวอะนะ นะแล้วก็ความเสียหาย ซึ่งเขาก็ต้องการผลประโยชน์บางอย่างนะอย่างเช่นสวัสดิการต่างๆนะที่เขาควรจะได้ซึ่งเขาอาจจะเคยจ่ายไว้อย่างเหตุการณ์ในช่วง Great Depression ก็เกิดว่าเงิน เหมือนเงินช่วยเหลือนะเงินบำเหน็จบำนาญของทหารผ่านศึกนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะเขาต้องการได้มาเพื่อ เอามาใช้จ่ายนะประทังชีวิตนะแต่ว่ารัฐบาลก็ไม่ไม่ให้ก็มาประท้วงก็มีนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นว่ามันก็จะมีความเครียดแบบนี้สะสมนะมีการปะทะกันนะ ระหว่างคนเดือดร้อนนะกับกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็อาจจะมีการทำอัตวินิบาตเพิ่มมากขึ้น บางคนเนี่ยนะก็เครียดถึงขนาดทำร้ายตัวเองนะซึ่งเราก็จะมองเห็นว่ามีโอกาสเป็นไปได้และเกิดความขัดแย้งระหว่างชาติมากขึ้นจำได้ไหมฮะนะก็ เริ่มกำเนิดพรรคนาซีนะก็เริ่มต้นเหตุมาจากเรื่องของ Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นี่แหละนะก็จะเริ่มเกิดพรรคนาซี ชาตินิยมเผด็จการนะครับเกิดมากขึ้น นะครับแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่ามนุษย์เนี่ยนะมนุษย์เนี่ยก็เป็นเป็นสัตว์โลกนะชนิดหนึ่งก็ยังมีความเป็น สัญชาตญาณดิบ เพราะว่ามนุษย์มีกิเลสตัณหาด้วยนะก็มีสัญชาตญาณดิบ นะในการเอาตัวรอดนะเห็นแก่ตัวจัดนะและบางทีก็อาจจะนำไปสู่ นะการต่อสู้นะเพื่อแย่งชิงนั่นแหละครับเป็นที่มาของสงครามได้เหมือนกันนะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะให้เห็นภาพว่าสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่าในปี หกสาม หกสี่ เนี่ยมนุษย์โลกจะทำอะไรกันเราก็ต้องย้อนดูประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เนี่ยภาวะที่มันยากลำบากเนี่ยต้องอย่าลืมว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็น มันเป็นสัตว์โลกประเภทหนึ่งนะถึงแม้หลายท่านจะมองว่ามีการศึกษามีวิชาความรู้มีเหตุผลเนี่ยแต่ว่ามันก็หิวนะครับเหนื่อย ง่วงนะอะไรเป็นนะเหมือนกับสัญชาตญาณสัตว์อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ขาดสติเมื่อไหร่ปุ๊บนะฮะ แล้วก็มีกิเลสตัณหาครอบงำนะเราใช้สัญชาตญาณดิบเนี่ยก็เป็นไปได้นะ เพื่อความเอาตัวรอดนะเพื่อความอยู่รอดนะก็จะมีความเห็นแก่ตัวจัดนะใช้สัญชาตญาณดิบก็ต่อสู้กัน นะก็เกิดเป็นสงครามอย่างเช่นในตอน Great Depression ที่มันสิ้นสุด ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ก็นำไปสู่การเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะแล้วก็เกิดความวุ่นวายอีกหกปีตามมาก่อนที่จะสงบลงนะแล้วก็ เข้าสู่โลกยุคใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะสิ่งนี้จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับให้ทุกท่านเห็นภาพและต้อง เฝ้าติดตามดูสถานการณ์ในทุกไตรมาส ว่าขณะนี้ผมมองเห็นว่าโอกาสที่จะเกิด Global Great Depression เนี่ยมันมากขึ้นกว่าปลายปีที่แล้วละเพราะว่ามันเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็น Black Swan หงส์ดำนะฮะเป็นตัว Catalyst นะครับหรือตัวเร่งใบยาเข้ามา ซึ่งขณะนี้ผมมองว่าโอกาสเกิดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราต้องติดตามดูในไตรมาสที่สอง ไตรมาสที่สาม ไตรมาสที่สี่ ของตัวเลขเศรษฐกิจทั่วโลกรวมถึงในไทยเรา นะว่ามันจะ เป็นชั่วคราวหรือว่ามันเป็นแบบถาวรนะถ้ามันลากยาว ในประวัติศาสตร์ในยุคของเอ่อ Great Depression ที่มีเอ่อเหตุมาจากยุค Roaring Twenty นะครับนะความรุ่งเรืองนะกระหึ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะแล้วก็มาถึงช่วง Great Depression เกิดความเครียดสะสมในสังคมมากมาย และนำไปสู่สุดท้ายเพื่อความอยู่รอดนะสัญชาตญาณดิบนะของการ แข่งแย่งเอาตัวรอดเห็นแก่ตัวสุดท้ายก็นำไปสู่การเกิดมหาสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งสิ่งนี้จึงมาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็จะได้เตรียมตัวรับมือไว้รอบด้าน วันนี้มาเล่าสู่เล่าประวัติศาสตร์นะเพื่อให้เห็นภาพว่าสิ่งที่ผมมองเห็น ในปี หกสาม หกสี่ คืออะไรนะแล้วควรจะเตรียมตัวนะ รับมืออะไรไว้บ้างนะโดยเฉพาะเรื่องของ ที่บอกนะครับนะเรื่องของเงินฝืดนะส่วนจะเป็นเงินเฟ้อหรือเงินเฟ้อมโหฬารหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับว่าหนี้สินนะมันจะสามารถชำระกันได้หรือเปล่าก็ภายในช่วงสิ้นปีนี้แหละครับจนถึงปีหน้า นะมันก็จะพลิกจากเงินฝืดเป็นเงินเฟ้อไว้ได้ดังนั้นต้องเตรียมตัวรับมือไว้นะสารพัดสารเพของวิกฤต นานาที่จะเข้ามานะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนอาจารย์เสกเสมอมา ขอให้ทุกท่านพ้นภัยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ